ไป น้องเอ้ย ยายน้อยสิพาบุกเบิ่งป่าอ้อยกัน เซาะหญ้าในป่า มันมีกอหญ้าอยู่พี่น้อง ยายน้อยสิไปเลาะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้จัดการจะได้เอายามาพ่น ให้มันได้โล่ง เพราะว่ามันมี เนี่ย ผู้จัดการว่ามันมีหญ้ากอใหญ่ๆ ว่าซั่น โอ้ เป็นตานั่นแท้พี่น้องเนี่ย บ่ปานใดดอกว่านี่ ก็คือว่ามีหญ้าล่ะพ่อใหญ่โพด ก็แปลนดีอยู่ โอ้ เข้ามาทางในก็เอาการคือกันนี่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ หญ้าก็บ่ค่อยมีดอกนี่ คือว่า โอ้ ตาย หนา มันหนา บ่เห็นมีหยังหนาเลยนี่ เบิ่งไง สงสัยมันจะหนาอยู่หม่องพุ้น เดี๋ยวต้องเดินให้มันตลอดแถวละพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ บาดหน้าข่อยจะเนาะ หญ้านี่เนาะ ใบนี่เนาะ ใบนี่เนาะ โอ้ พุ้น หญ้าอยู่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ย หม่องใดหญ้ามัน อ้อยมันท่วม หญ้าก็บ่มี ตรงนี้อ้อยซ่อมพี่น้องเอ้ยนี่ ใหญ่บ่ทันกันเลยนี่ เอามาซ่อม เบิ่ง อ้อยยายน้อยนี่ คิดว่า โอ้ อันนี้ดิ เขาบอกให้มา ก็แม่นดูดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ดิ ล้มหญ้าก่อนพี่น้องนี่เบิ่ง ก็บ่หลายดอก มันเป็นเกาะๆ พี่น้องจ๋านี่ นี่ล่ะ ล้มจังไดล่ะฮะ เบิ่งดู เพราะว่าถ้าบ่ล้มออกอ้อยมันก็สิบ่ขึ้น ล้มหญ้าออกจากอ้อย เขาสิได้เอายามาพ่น หญ้าแบบว่าเขามาซ่อมแล้วบัดนี้บ่ได้ฉีดยาคุมพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นปัญหาบาดนี้ <laughs> มันเลยเป็นปัญหาเลยบาดนี้ ปัญหาของเจ้าของคักๆ เลยเนี่ย งามบ่บาดนี้ แม่หนาตึบเลยตัวนี้ เบิ่งเนี่ย เอามาซ่อมแล้วบ่ได้คุมพี่น้องเอ้ย หญ้ามันเลยขึ้นจังเลยพี่นะ ถ้าฉีดพ่นก็สิย้านมันลวกอ้อย เพราะอ้อยมันน้อย มันเป็นอ้อยซ่อมพี่น้องจ๋านี่ ไป เอายายน้อยสิเซาะก่อน เซาะหญ้าก่อนพี่น้องจ๋า จากแถวสามสี่แถวก็สิเมือบ้านดอก เพราะว่ามีลูกน้อยหอยสังมานำ ก็สิยากนำลูกน้อยอีก